ครับสวัสดีครับสวัสดี FC สวัสดีรถเกี่ยวแท็กซี่สวย อันนี้เราอยู่ที่สินเจริญยนต์นะครับผม วันนี้เราจะมาดูความคืบหน้านะครับ ว่างานจะวุ่นวายขนาดไหนนะครับ ว่าของใครตัวไหนตัวไหนบ้างนะครับ อ๋อ วันนี้เราจะพามาดูนะครับ เรื่อยๆนะครับ เอาเฮ้ยไม่พอเอาถ้าไม่พอด้วยกับแก้มอีกไปซื้อ
เหลือ
ซื้อมากินจะเสียงานนะที่กล้วยจะเสียงานโดนเนี่ย เสียงานโดนด่าใช่ไหม
เอาอะไรอ่ะไก่ห้าดาวเหรอ
วันนี้ไม่มีโอยอ่ะ กินจะเสียงานเสียการกันนะเสียงานโดนด่ากันเป็นแถวๆรับต่างกันเลยนะเฮ้ย ครับเราก็มาดูนะครับมาดูความคืบหน้านะครับ คันนี้วันจันทร์จะส่งนะครับคันนี้วันจันทร์จะส่ง ไปดูกันครับไปดูกันว่าจะเป็นไง ตรงไหนยังไม่แน่ชัดนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ นี่สเปคตัวใหญ่นะครับผม6 ฟุต 6 ฟุต 3นะครับ6 ฟุต 4นะครับสแตนเลสหนาๆเลยครับ หนาๆกันเลยทีเดียวนะครับงามๆกันเลยนะครับ ครับพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามฝาก ไลค์ฝากแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเรานะครับ สินเจริญยนต์นะครับ ซุปเปอร์คิงครับ นี่กำลัง ต่อเติมเพิ่มนะครับกำลังจะย้ายโกดังนะครับ FC คันนี้มาตัด ปากตัดคอใหม่ครับเลสทั้งหมดนะฮะ อยากจะต่อโกดังใหม่ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สินเจริญยนต์นะฮะ อย่าลืมนะครับพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อันนี้ก็โครงเหล็กทั้งคันเหมือนกันนะครับ เลสหนาๆกันเลยนะครับเสาหนาๆกันเลยนะครับ นี่ครับ3 นิ้ว 3 หมุนครับหนาบึก โอ้ ทำคนเดียวเลยนะลูกพี่ ไม่ยอมหาลูกน้องเลยอะจะเอาเงินทองเก็บไปไหนหมด
ทำไปเรื่อยๆครับ
ตัวไหนขึ้นตัวไหนนี่นะ นี่ครับตัวนี้นานขึ้นเองเลยนะครับ
นี่ด้วยนี่เลขโครงเลข
นี่นะ นี่แกขึ้นไปเหรอ
หอยเต้ครับ
นี่นะหอยเต้นี่ของเสียเต้นะครับผม อันนี้ของเสียเต้ดูครับ
ตู้แอร์
ตู้แอร์นะครับ ของเสียเต้จะได้เกี่ยวเดือนไหนนะเสียเต้ เลทหนาๆกันเลยทีเดียวนะครับดูครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่เสร็จแล้ว นี่รถใครอ่ะ
ไม่รู้ เทปใหญ่
ใหญ่ปะ
ใหญ่แล้วจะรถหน่อยข้างบนหน่อยข้างล่างใหญ่
ฮะ FC นี่ครับมาดูครับแต่ละคันครับ ตัวใหญ่นี่ว่าเนี่ย
น้อย
ไม่น้อยใหญ่
แค่นี้ปากหน่อย
ใหญ่ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหญ่นะครับ งามทีเดียวเลยนะครับ
เดี๋ยวทั้งลำเลย
เหล็กทั้งลำเหมือนกันนะครับไม่ทั้งลำครับนี่โครงเหล็กเหมือนกัน สวยงามเลยนะครับ เรามาดูความเคลื่อนไหวครับว่าทางนี้เป็นไงบ้างครับ นี่ใกล้คันนะครับ สินเจริญยนต์นะครับ ราคาตัวนี้ก็ เลดด้านนะครับเลดด้านครับ3ส่วน4ด้านแท้นะครับ งามๆครับ ราคาไม่ถึง2 ล้านครับผมตัวนี้ครับ พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กับสินเจริญทีมงานช่างวัดนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ มาดูกันสินที่สินเจริญยนต์นะครับ เลทหนาๆเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายลงให้กับพี่น้องดูอีก นี่ครับ เดี๋ยวจะเอารถตัวนี้จะบอกลูกพี่เอารถตัวนี้ไปเกี่ยวดูครับ เอาไปเกี่ยวเล่นๆ สวยไหมครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหลังมีอะไรดีๆ เราจะมาลงให้ดูอีกทีนะครับ ครับ สวัสดีครับ